ไกลไกล
สัตว์ใหญ่ครับสัตว์ใหญ่
ไปเยอะ
ปลากายครับปลากายครับ
ชาร์จไปหน่อยเดี๋ยวนะไปหน่อยที่เวทอะเรามันชาร์จไปหน่อย
ดูครับดูครับ ดูครับเฮ้ยนี่สวิงพี่ก็มีนี่
หลีกทางพี่
นี่ครับ มาช่วยกันเอาสัตว์ใหญ่ขึ้นจากน้ำครับ ใหญ่ขนาดไหนถามใจเธอดูครับ
ซองยาวอยู่
โอ้โห ประมาณ 30,000 กว่าโลครับตอนนี้
ไอ้นี่ก็เวอร์ไป
<laughs> พี่เขากำลังจะเอาขึ้นแล้วครับ ปลากาย สุดยอดครับตอนนี้ โห
ยิงมันหน่อยแล้วนะ
สวิงหน่อย
แต่ฝั่ง
สัตว์ใหญ่ครับ
แค่โดดสั้นพอแล้ว
อุ้มขึ้นเลยพี่ อยู่แล้วมันยอมแล้วนะ ยอมแล้วครับผม พี่มาผมถือกันเบ็ดได้ไหม โอ้ตอนนี้ มาพี่ถือให้
เดี๋ยวหวานๆหน่อย
เปียกเลย โอ้ สัตว์ใหญ่ครับ เฮ้ย เป๋าพี่เป๋าพี่เป๋า
เอาที่ไหน
เอาจับปล่อยแล้วเอาที่
เอาที่
เอาจับไปเลย เบ็ดพี่เขาหน่อย
นะครับพี่
ถึงไหนถึงกันครับจังหวะนี้ ร่วมด้วยช่วยกัน สวิงสวิงออมเลยพี่ ใส่ปากอ๋อ สัตว์ใหญ่ครับผม ร่วมด้วยช่วยกัน
ใส่สามกว่า ใส่
โทรศัพท์ใครด้วยพี่
โทรศัพท์แก
โทรศัพท์พี่เหรอ โอ้โห
เดี๋ยวมันก็เดินอ่ะเกินรุ่นนี้
โชว์ตัวครับโชว์ตัว
โอ้โหสี่แล้ววะสี่มั้ง
5 โล สัตว์ใหญ่ครับผม
แต่เขาจะของเลย
แต่มันของเจ้าของ ไอ้เหี้ยเลยกู
เราที่นี่แหละถือเม็ดก็ได้น่ะ
ฮะ
คนนั้นได้3 โลครึ่งตัวเล็กเมื่อกี้
วันนั้นน้อยกว่านี้นะครับนะ
4 กว่าเลยใหญ่ครับ
มันทอยมั้งนาที
มันถอยไปน้อย ต่อกิปเปอร์มาในคีบถ่ายรูป ไม่ได้เอามา มันที่สองขอนะพี่ คุณพ่อดอกนึง
สัตว์ใหญ่ครับผม ทีอุ้มดิ
ไม่กล้าจับ